สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับครัวเตาฟืนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนทุกคนมากิน ตำส้ม ส้มตำกินกับแคบหมู แล้วก็มี ไก่ ไก่แดงย่าง มาค่ะพี่น้องมากินด้วยกัน ตำปลาร้าใส่ปูนา ใส่ปูนาดอง หิวข้าว ข้าวเหนียวด้วย ไก่แดงไม้ละสิบห้าบาท ใส่ปูนาดอง ตัวน้อย มาเด้อพี่น้องมากินข้าวเที่ยงด้วยกัน
ถั่ว ถั่วแล้วก็กับขนมจีน หรือว่าข้าวปุ้น เอาปะ เลย อ่ะมีไข่ต้มด้วย ต้องคู่กับไข่ต้ม
กินส้มตำแก้ม กับ ไก่แดงนี่แซ่บแซ่บเด้อ
อืม อีปูดองค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บๆ ว้าว <laughs>
ดองแบบบ่เค็มหลายเนาะพอดี กินได้
ดองเค็มกินบ่ได้
อืมบางเจ้าก็โอ้โหเค็มเค็ม
ของแซ่บกำลังสิเดินทางมาจากอุบลเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง น้ำท่วมเลยได้กิน <laughs>
อืมลืมไปว่ามีอันนี้อยู่ ปิ้งส้ม
กับ
ค่อยๆแกะเออ
กับข้าวหลายอย่าง
ไว้งั้นก็ได้
อืม
อืมแกะให้แล้วไม่กินแมลง
เอิ่ม ไอ้ พอมันสุกแล้วมันจะมีความเปรี้ยวเนาะ น่ะ ผู้ใดบ่มักกินเปรี้ยวนี่ บ่ต้องปิ้ง <chuckles>
มันเปรี้ยวเดี๋ยว
อืม ถ้าเราปิ้งน่ะความเปรี้ยวมันสิเพิ่มหั้นนะ เว้าถึงอะ
ลูกน้องก็รอกินกับลูกอยู่ข้างๆตูดไก่อืมทั้งหิวทั้งแซ่บ
อั่น บ่กล้าตำใส่บักพริกหลายเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นกินบ่ได้ <chuckles>
ทำมือกำลังพอดี
อืม สีสันสำหรับคนบ่ค่อยกินเผ็ดเนาะ กินเผ็ดบ่ค่อยได้
เจ้าคือบ่กิน
กินอยู่
ใส่กับตูดไก่ หวานๆเฮ้ยยักหัว <laughs> แซ่บ ไข่มึงนะ
เอาที่อ่ะ
อย่าเพิ่งเอาให้มัน มันมาอ้อมนำข้างๆเลย ไม้เอาไม้เลย ไล่ไปก่อน กินไปนำไล่มาไปนำเป็นสิบตัว ว่าของแผลกันแล้วที่ว่า
โอ้แปลว่าแซ่บ <laughs> ตำบักหุ่งยามเที่ยง
ใส่กับตูดไก่แดงๆ
อันละว่าตูดไก่แดงๆ <laughs> ข้อยก็ ตกใจเบิด
เราผิดเผอิญตูดไก่แดง ไก่ที่หมักเป็นสีแดงๆ
<laughs> ข้อยก็ว่ามันบ่สุกหั้นแหล้ว
บ่แม่นไก่บ่สุกเด้อ เขาหมักสีผสมสีแดง เพื่อนเป็นคนกินข้าวซะ ไม่ไง ไม่ไงเพื่อนเป็นคนกินข้าวซะ
<laughs>
ค่อยไปห้าคำแล้วเขาจะเลยพอคำเพิ่ม
มันไป มันไปนำกันบ่ได้ <laughs> บ่แม่นเนี่ยทีเด็ด พี่น้องคะ ที่ ที่เด็ดของครัวเตาฟืนนี่ ของทีมงานเด้อค่ะนี่ เพิ่นให้เพิ่นกินไปโลด <chuckles> อันนี้มักกินขนมเส้น โอ๊ะ อิหยังเกาะ ข้าวปุ้น <chuckles> หัวหลายเลยหลงเลย แม่ใหญ่ <chuckles>
เอาเด้อกินไหมอะ ขวกมือไวๆ วันนี้หิวมากก็เลย ใส่เจ้าเจ้าเจ้าเลย
ส่วน เบิ่งแหมพี่น้องตำบักหุ่งน่ะ จานบักใหญ่หนึ่งเลากินผู้เดียว <chuckles>
เดี๋ยวกินต่อเพราะว่าคลิปมันจะยาวเกินไป เดี๋ยวพี่น้องจะเบื่อ ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ครัวเตาฟืนหน่อยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะลาเพื่อนๆไปกับเมนูตำบักหุ่งแซ่บๆกินกับไก่แดงแคบหมู แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย